มือก่อนลูก ลงมาหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเค เดี๋ยววันนี้เรียนเนื้อหาใหม่ การหารที่ตัวหารมีสามหลัก ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาขอทบทวนก่อน มีแจกลูกอม จะให้เวลาทั้งหมด 1 นาที จากครูนิ้มจะขึ้นโจทย์บนกระดานสองข้อ เป็นการหารที่ตัวหารมีสองหลัก ม้าเร็วสองคนที่ทำถูกจะได้รับรางวัล พร้อมหรือยัง ให้เวลาในการเตรียมกระดาษโค้ด มีสองข้อนะ ให้เวลา 2 นาทีละกัน 1 นาทีครึ่ง ข้ออะไร เอามา ข้อ 1 อ่านมา ข้อ 1 มี เดี๋ยวดูก่อนว่าถูกไหม อ่ะ ต้องเขียนข้อ เหลือแค่ข้อ 2 ข้อเดียวกับเวลาอีก 1 นาที ข้อ 1 หมดเวลา บอกแล้ว หมดเวลาก็ต้องไปเป็นข้อ 2 เลย 10 วิสุดท้ายเร็ว ข้อ 2 มา ได้เท่าไหร่ เย้ ครูคะ ครูคะ เจ๊ตั้งสนุก สองคน ข้อแรกใครได้คำตอบเหมือนเพื่อนบ้าง ข้อ 2 ใครได้คำตอบเหมือนเพื่อนบ้าง โอเค อ่ะ สองคนส่งรูปไปให้เพื่อน โอเค ต่อไปมีอีกนะรางวัลน่ะ วันนี้นะ ต่อไปเข้าเนื้อหาเราแล้ว เนื้อหาคือการหารที่ตัวหารมีกี่หลัก วันนี้วันที่อะไรนะ เลขที่26ใคร ขอเลข3หลัก เดือนที่8เลขที่8ขอเลข5หลัก5หลัก อะไรบ้าง พูดได้เลย 99,999 ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ข้อนี้ไม่มีเวลา ใครเสร็จคนแรกและถูกต้องเริ่ม ไม่ยากไม่ยากใจเย็นๆไม่ยาก ถูกไหม ใครได้เหมือนเพื่อนยกมือ เป็นคำตอบที่ถูกต้องปรบมือให้ตัวเอง เศษ783มีอีกหนึ่งข้อ ตั้งใจดูโจทย์ให้ดีๆ โจทย์ข้อนี้ easy มาก เริ่ม เร็วๆๆๆๆใบ้ว่าข้อนี้ไม่มีเศษ ไม่ เหลือเศษ ใครได้ยกมือขึ้น คนที่สอง คนที่สาม รอนะ เผื่อเพื่อนไม่ถูก ได้เหมือนเพื่อนไหมคะ ได้ ปรบมือให้เลยค่ะ โอเค มาดูกัน มาดูกัน ดูทีละขั้นตอน โจทย์คือ 9,287 หารเท่าไหร่ 251 มาดูที่ใบหม่อนคิดนะ มาดูทีละขั้นตอน มาดู 251 คูณอะไรได้ 9 ใส่ 251 ก็เลื่อนไปเป็นเท่าไหร่ 92 251 คูณอะไรได้ 92 จากนั้นเลื่อนไปเป็น 928 เหมือนที่เคยบอกเทคนิค ปิดไปเลย 2 ตัวให้มันเหลือตัวหน้าแค่ตัวเดียว ก็จะเหลือ 2 คูณอะไรใกล้เคียง 9 ได้เท่าไหร่ 251 คูณ 3 ได้ 753 จากนั้นนำมาลบกันเหลือ 175 ต่อไปดึงตัวเลขตัวไหนลงมา ดึงเลข 7 ลงมา แล้วไปคิดว่า 251 คูณอะไรได้ 1,757 ก็คือคูณ 7 ตึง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  โอเค เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเอง เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่น ทุกคนอ่านชื่อกิจกรรมพร้อมกัน โอเค กิจกรรมวันนี้ครูนิ่มมีเจ้าหญิงเห็นไหมเต็มกระดานเลย เจ้าหญิงมีทั้งหมด 12 องค์ และเขาจะมีพระราชวังของเขาทั้งหมด 12 พระราชวัง ฟังกติกานะคะ เจ้าหญิงจะเป็นโจทย์การหาร ส่วนวังจะเป็นคำตอบ ตามกลุ่มที่แบ่งไปเมื่อกี้เราแบ่งไว้ทั้งหมด 5 กลุ่มปะ 5 กลุ่ม กลุ่มละ 6 คน กติกาที่ 1 ส่งตัวแทนกลุ่ม 1 คน เพื่อมาตามล่าหาเจ้าหญิงในดวงใจ และเขียนโจทย์การหารของเจ้าหญิงลงไป ภายในเวลา 1 นาที มาเร็วนะ ขั้นตอนกติกากฎที่ 2 นำโจทย์กลับไปให้เพื่อนช่วยกันคิด จากนั้นใครคิดโจทย์ข้อไหนเสร็จ วิ่ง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 ออกมา แล้วมาหาคำตอบโดยการพาเจ้าหญิง สมมุติครูนิ่มเลือกโจทย์ข้อนี้ 6,343 หาร 235 คิดแล้วได้คำตอบปุ๊บ วิ่งมาเอาเจ้าหญิงของตัวเองก่อน แล้วไปตามล่าหาอะไร พระราชวัง พอเจอปุ๊บ ติดมันเข้ากันแล้ววิ่งกลับไปที่กลุ่มตัวเอง เรามาดูว่ากลุ่มไหนจะล่าหาเจ้าหญิงได้เยอะที่สุด และกลุ่มไหนจะหาเจ้าหญิงไม่ได้เลย เวลาการคิดโจทย์มีให้ 10 นาที โอเคไหมคะ โอเค กลุ่ม 1 ยกมือขึ้น กลุ่ม 1 แยกไปอยู่ทางนี้ กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 และกลุ่ม 5 ค่ะ โอเค สนุกไหมคะ สนุกค่ะ ใครพาเจ้าหญิงกลับวังได้หนึ่งวังยกมือ แงวสองวัง ว้าว ใครได้สามวัง ใครได้เยอะสุดสี่วัง เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเอง สนุกไหมการหารวันนี้ สนุก เดี๋ยวฝากใบกิจกรรมทิ้งท้ายนะคะ สำหรับนี่กลุ่มที่ได้ใบแบบนี้นะคะ กลุ่มไหนได้กี่อันเดี๋ยวมารับใบงานตามที่ได้ ให้หนูเอาโจทย์ไปเขียน แสดงวิธีทำและเขียนคำต่อ จากนั้นตัดแล้วนำใบงานมาประกอบกันให้กลายเป็นซองขนมแบบนี้ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วนำมาส่ง รวบรวมส่งเป็นกลุ่มท้ายคาบ โอเคไหม ครูให้เวลาทำเลย เริ่มเลย